สวัสดีครับผมบ่าวเปานะครับผมตัวนี้เป็นพากระเบนดำนะผมส่งจริงตรงปกจริง สินค้าขายตามรีวิวนะครับผม สินค้านะผมขายราคาคุณภาพนะผมสำหรับนะผมตัวนี้นะฮะเป็นเหล็ก แมงกะนิสนะครับผมผสมเหล็กกล้านะครับผมเป็นพากระเบนดำนะผม ตัวเหล็กของเขาจะแข็งแรงกว่าเหล็ก เอช เค ไฟว์ นะครับผมตัวนี้นะผมอ่านะฮะทำไมถึงขายราคาต่างกันนะผมเหล็ก เอช เค ไฟว์ ตัวนี้นะผมอ่ามันจะไม่แข็งแรงเท่านะครับผมผากระเบนดำเหล็กกล้าผสมแมงกานิสนะครับผมตัวนี้นะฮะอ่าเลยขายสองร้อยเก้าสิบนะตัวนี้นะครับผมส่งฟรีส่วนตัวนี้นะผมสามร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับผมสินค้านะครับผมย้ำนะผมทุกออเดอร์นะผมส่งฟรีและก็แถมถุงมือนะครับผมหนาๆไปให้แบบนี้หนึ่งคู่นะครับผมใครสนใจนะผม inbox เข้ามาได้เลยนะผมอ่าหลายๆท่านถามนะผม คมไหมนะผม นี่คมสุดยอดนะผม สนิมไม่เกาะไม่กินนะผมไม่จับนะผม อ่าส่วนพา เอช เค ไฟว์ นะผม เราฟันไปสนิมกินนะครับผม ผมขายนะผมตามสภาพนะผม ตามราคาเหล็กนะฮะเหล็กดีเนี่ยอ่าต้องตัวนี้เลยนะผมนะฮะ ราคาก็จะแพงหน่อยนะผมแต่ใครนะผมต้องการนะผมประหยัดต้นทุนนะผมก็จะเป็นตัวนี้นะผม นะฮะ เหล็กก็จะไม่ ดีเท่าไหร่แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับผม ถ้าอยากใช้งานยาวนานต้องตัวนี้ครับผมผากระเบนดำเหล็กแมงกานิสผสมเหล็กกล้าครับผมนะฮะเล่มนี้สามร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีครับ แถมถุงมือไว้ให้หนึ่งคู่ใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะผม ขอบพระคุณครับ